ดีค่ะอันนี้ก็เป็นผล test นะคะ คอมประกอบนะคะ ของลูกค้าใน Lazada นะคะ ชื่อลูกค้าคุณกิตติภูมินะคะ ปลักกระโทกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู CPU ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็น CPU A85600K นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนบอร์ด เมนบอร์ดจะเป็น Gigabyte นะคะ F2A75M นะคะ HD2 นะคะ แล้วก็ VGA จะเป็น on board นะคะ RAM จะเป็น8กิกนะคะ เดี๋ยวดู 8กิก DDR3 นะคะ แล้วก็ส่วน SSD ก็จะเป็น 120กิกนะคะ PSU ก็จะเป็น 500 วัตต์นะคะ เคสก็จะ G-View RGB แบบนี้เลยนะคะ มีไฟด้านหน้านะคะ ก็ทางเรานะคะก็จะแถมฟรี Windows 10 Pro นะคะ ก็คือ Windows นี้เลยนะคะ แถมฟรีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะคะ อันนี้แอดมินอะ test ผ่านตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ แอดมินไม่ได้เสียบสายแลนนะคะ อันนี้เราจะได้ test ไปด้วยเลยว่าตัวรับสัญญาณสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเข้า YouTube ได้ไหม
อันนี้รอที่ไหนกันไม่เสร็จ
อันนี้เข้าโฆษณาอยู่นะคะ
เช็ดนั้นเดี๋ยวเราพูด
นี่สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เข้าเน็ตได้ปกติเลย นี่นะคะ อันนี้เราเข้า YouTube นะคะ นี่ไหนลองกอนิดนึง นี่นะคะ กอได้เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ